อ๋อเนี่ยทุกคนตอนนี้อยู่ Rev Runner ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ คือ มาดูเจ้า Nike Zoom X ทุกคน ดูตรง Air Zoom อ่ะ โอ้โหแม่งแบบ เด้งดีดมากเลยอ่ะเลยแบบ แล้วแบบมีแผ่นคาร์บอนอ่ะ Flyplate นะเขาเรียกว่า Flyplate เนี่ยดูดิ มันแบบ เฮ้ยแบบดูดู ดูกดดูอะแม่ง โคตรเท่เลยอ่ะ ให้ความรู้สึกดีมากเลยนะครับ นี่เป็นมีรุ่นเป็นรุ่นของลายเซ็นคิปโชเก้ด้วย โอ้เจ๋งว่ะเนี้ย สวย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  ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย Nike Air Zoom Alphafly Next% อ๋อ 9,400 บาท นี่ครับ มีลายเซ็น เป็นรุ่น EK นะครับ เป็นรุ่น EK แล้วก็มี ลายเซ็นของ Eliud Kipchoge ด้วย ไม่ธรรมดาว่ะ สวยว่ะ สวย เออ อันนี้สวยดี ชอบชอบ นะครับ 9,400 บาททุกคนนะ นี่คือรุ่นอะไร อันนี้มันขอบทองทุกคนดูดิอันนี้น่าเป็นแบบธรรมดานะ Alphafly เหมือนกัน Alpha Next% นะครับนะ โอ้โห คือเราไม่ได้ดูรองเท้า Nike มานานมากแล้วอะแล้วพอมาดูอีกทีนึงแบบโอ้โหแม่งอลังการอย่างนี้เลยเหรอวะทุกคนดูดิ อันนี้เป็น Vaporfly อันนี้เป็น Vaporfly ปกติ อันนี้ก็เจ๋งแล้วอ่ะ Vaporfly ปกติ อันนี้คือ Alphafly นี่ครับ อันนี้คือ Alphafly นะ Vaporfly มันกี่บาทวะ เดี๋ยวขอดูหน่อย 7,800 Vaporfly มัน 7,800 Alphafly มัน 9,400เนี่ย แรงจัด <laughs> แรงจัด แล้วหันมาดูเราใส่วีอิง <laughs> ไม่ได้โฆษณานะ คือเราวิ่งเยอะ แล้วเราวิ่งเยอะแต่งบน้อย <laughs> ก็เลยได้แค่นี้ครับทุกคนครับ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
ใส่ทีก็สูง190เลย
<laughs> นี่เนี่ยติดใจเลยอ่ะเนี่ยมัน
ยิ่งกับลำเรือ
แต่ดูราคา
เท่าไหร่
9,400 <laughs> ดูแบบโอ้โหแบบ โอ้โหชอบเลยอ่ะ
แต่ถ้าหนูใส่นะ
ฮะ
สูงขึ้นอีก10 เซน
เหรอเนี่ยมันเป็นแบบมันมีปุ่มตรงนี้ด้วยอ่ะปุ่มเด้งปุ่มเด้ง นี่ไงที่เรา Vaporfly อ่ะไอ้คู่แรกที่เขาเคยนั่นอ่ะ เออเบาดีครับเนี่ยเบาเบา ไป เราใส่รองเท้าแตะเหมือนเดิมแหละ